สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เขียนให้คิดซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า เป็น แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาฉบับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าเร่งรัดจับบอส The iCon Group เพื่อเบี่ยงประเด็นทางการเมือง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นคุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ ต้องถามว่าคุณคุณเนี่ยเห็นความผิดปกติ ในการที่ตำรวจเร่งรัดจับกุมตัวเหล่าบรรดาบอสของบริษัท The iCon Group หรือว่า The iCon หรือเปล่าครับเห็นไหมครับ แล้วผมก็ต้องถามต่อไปนะครับว่าแล้วคุณเห็นความผิดปกติที่รัฐบาลชุดนี้สั่งการให้ตำรวจเนี่ยเร่งรัดทำคดีนี้หรือเปล่า อันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าการที่ตำรวจเร่งรัดทำคดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายกย่องเป็นเรื่องที่น่าชมเชย แต่คำถามก็คือว่าแล้วที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ ตำรวจไทยได้เร่งรัดทำคดีสำคัญสำคัญที่มีผู้คนจำนวนมากได้รับความเสียหายจริงหรือไม่ และทำไมถึงได้เร่งรัดทำคดี The iCon มากจนผิดสังเกตล่ะครับ คำถามตามมาก็คือว่าการเร่งรัดทำคดี The iCon เนี่ยเป็นความพยายามจงใจเบี่ยงประเด็นหรือว่ากลบเกลื่อนประเด็นทางการเมืองบางเรื่องใช่หรือไม่ เรื่องการเมืองที่หลายคนพูดถึงคือเรื่องที่รัฐบาลไทยอ้างว่ามีพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชา รวมถึงเรื่องที่อาจจะนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องย้ำครับ ย้ำว่าเรื่องของ The iCon Group เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ บริษัทนี้ ไม่ใช่เพิ่งจะก่อตัวหรือว่าก่อตั้งขึ้นมาเมื่อวันก่อนหรือว่าเดือนก่อนเท่านั้นนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย ห้าถึงหก ปีเข้าไปแล้ว จดทะเบียนก่อตั้งบริษัทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นก็ขยายกิจการของบริษัทไปอีกหลายบริษัทด้วยกันซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบกิจการของบริษัทในเครือ The iCon จำเป็นต้องรับรู้นะครับ เพราะว่าเขาจดทะเบียนบริษัทถูกต้องครับส่วนเรื่องที่มีคนจำนวนมากไปร้องเรียนว่าถูกบริษัทหลอกลวงเป็นเรื่องที่ต้องถามไปยังหน่วยงานรัฐที่ดูแลการดำเนินกิจการของบริษัท ว่าทำไม ถึงปล่อยให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยถูกหลอกลวงอย่าลืมนะครับ บริษัทจดทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐแล้วทำไมหน่วยงานของรัฐถึงได้เพิกเฉยกับการเข้าไปตรวจตราการทำธุรกิจของบริษัทล่ะครับทำไมครับ แน่นอนครับว่ามีผู้คนจำนวนมากเนี่ยไปร้องเรียนกับหน่วยงานของรัฐว่าได้รับความเสียหายมากบ้างน้อยบ้าง จากการเข้าไปทำธุรกิจกับ The iCon ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นข่าวดังเป็นข่าวใหญ่ในสังคมไทยไม่ได้เกิดจากการเข้าไปตรวจสอบบริษัทโดยหน่วยงานของรัฐนะครับไม่ใช่ แต่เกิดมาจากเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นข่าวใหญ่เพราะว่ามีรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง คือรายการโหนกระแส นำเสนอเรื่องราวนี้แล้วหลังจากนั้นข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปในรายการประเภทคุยข่าวตามสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆถามว่าถ้าหากเรื่องนี้ไม่ถูกเขย่าหรือว่าถูกนำเสนอในรายการทีวีจำพวกเล่าข่าวคุยข่าวแล้วเนี่ยนะครับข่าวนี้มันจะดังเป็นพลุระเบิดเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้หรือไม่นะครับ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าอันที่จริงแล้วเรื่องราวของ The iCon เนี่ยถูกนำเสนอในโซเชียลมีเดียมาโดยตลอด แถมยังมีการติดป้ายโฆษณาบริษัทบนบิลบอร์ดขนาดมหึมาทั่วกรุงเทพมหานครและตามเมืองใหญ่ๆเช่นพัทยาเป็นต้น ถ้าหากว่าเรื่องนี้ สื่อมวลชนไม่ได้นำเสนอ หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ต้องดูแลและควบคุมกิจการของ The iCon เนี่ยจะตื่นตัวแล้วทำหน้าที่หรือเปล่าครับ ต้องย้ำนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยดูเสมือนว่ายังมีบริษัทอีกหลายบริษัทยังมีเว็บไซต์อีกหลายเว็บไซต์ซึ่งน่าจะขายของหรือว่าโฆษณาขายของอย่างไม่ถูกต้อง และก็ไม่โปร่งใส หลายเว็บไซต์ขายของกินของใช้และก็ขายยาแบบที่ดูแล้วน่าจะเข้าข่ายโฆษณาเกินจริง หรือไม่ก็โฆษณาชวนเชื่อและน่าจะเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคแต่คำถามคือว่าทำไม ทำไมถึงไม่มีหน่วยราชการไทยหน่วยงานไหนเลยครับเข้าไปจัดการกับเว็บไซต์ขายของที่น่าจะไม่ถูกกฎหมายเหล่านั้น ส่วนประเด็นที่ตำรวจถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเร่งรัดรีบร้อนจับตัวบรรดาบอสต่างๆของ The iCon เป็นการกระทำเพื่อจงใจสร้างประเด็นเพื่อกลบเกลื่อนข่าวการเมืองอื่นๆหรือไม่ โดยข่าวการเมืองที่ถูกวิจารณ์ว่าจงใจทำให้ถูกมองข้ามคือข่าวที่มีผู้ไปร้องยุบพรรคเพื่อไทย ข่าวทักษิณชินวัตรมีอิทธิพลเหนือพรรคการเมืองข่าวทักษิณชินวัตรไม่ติดคุกโดยอ้างว่าป่วยหนักและข่าวที่รัฐบาลชุดนี้อ้าง ว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีพื้นที่ทับซ้อนระหว่างกัน รวมถึงข่าวคดีตากใบซึ่งใกล้จะหมดอายุความแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้แล้วก็เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อช่วยคนทำผิดคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างนี้เป็นต้น ผมเองเนี่ยยอมรับครับ ว่าเรื่อง The iCon เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็ก มูลค่าความเสียหายที่สังคมได้รับทราบจากข่าวนี้ต้องถามกลับนะครับว่าแล้วในสังคมไทยยังมีเรื่องทำนองเดียวกันกับ The iCon อีกหรือไม่ล่ะครับ หน่วยงานราชการเนี่ยมั่นใจว่าคดี The iCon เป็นเพียงคดีเดียวในสังคมไทยที่ก่อความเสียหายร้ายแรงอย่างมากต่อผู้คนจำนวนหนึ่งในสังคมนี้ ถามว่าเรื่องทุจริตต่างๆนานาในวงการการเมืองและวงการราชการเนี่ยไม่มีแล้วหรือครับ คำตอบคือยังมีครับเรื่องทุจริตต่างๆนานามากมายในสังคมไทยแล้วเหตุใดตำรวจกับหน่วยราชการไทย ไม่เห็นจะตั้งอกตั้งใจเร่งรัดรีบทำคดีให้เหมือนกับที่ทำคดีดิไอคอนล่ะครับ และยังมีคำถามนอกเหนือจากเรื่องจงใจเบี่ยงประเด็นทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีคำถามอีกว่าที่ตำรวจเร่งรัดทำคดีดิไอคอน เพราะว่าคดีนี้มีเงินมีทองมหาศาลเป็นเครื่องล่อใจให้เร่งทำคดีด้วยใช่หรือไม่ คนที่ติดตามข่าวนี้จะทราบว่ามีเรื่องของเทวดาที่จะต้องเซ่นไหว้ทั้งในสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบ แล้วก็มีเทวดาอยู่ใน ดี เอส ไอ หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ รวมถึงยังมีนักการเมืองประเภทเปรต อสุรกายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ถามว่าต้องเอาอะไรไปเซ่นไหว้บรรดาเทวดาในสคบและก็ ดี เอส ไอ แล้วต้องเอาอะไรไปเซ่นบรรดานักการเมืองผีเปรตเหล่านี้ คำตอบก็คือเงินยังไงล่ะครับเงินเงินและก็เงินแถมเป็นเงินจำนวนมากอีกต่างหาก เพราะว่าดิไอคอนเนี่ยมีรายได้หลายพันหลายหมื่นล้านบาทเพราะฉะนั้นก็ต้องจ่ายค่าเซ่นไหว้เป็นเงินจำนวนมหาศาลด้วยเช่นเดียวกัน แค่เราได้ฟังเสียงนักการเมืองผีเปรตรายหนึ่งคุยกับบอสพอลและบอกให้บอสพอลเนี่ยต้องจ่ายเพื่อจะได้เลือกผู้ใหญ่ที่จะเข้าไปคุมหน่วยงานของรัฐบางหน่วยได้ แค่ฟังเนี่ยก็เห็นแล้วนะครับถึงความเสื่อมทรุดความเลวทรามของระบบได้อย่างถึงแก่น มีบางคนถามว่าเชื่อได้หรือครับกับคำพูดของนักการเมืองผีเปรตคนนี้ คำตอบคือเชื่อได้ครับ เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้มีนักการเมืองผีเปรตและก็เหล่าข้าราชการจำพวกซาตานเนี่ยมีมากมายเหลือเกิน หลายคนประจักษ์ดีนะครับถึงความเสื่อมโทรมของระบบราชการไทย และก็ประจักษ์ดีถึงความคดในข้องอในกระดูกของข้าราชการไทยจำนวนไม่ใช่น้อย มีคำถามว่าทำไมรัฐบาลชุดปัจจุบันซึ่งมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าแพทองธารชินวัตร ทำไมจะต้องกำชับให้ตำรวจเร่งรัดทำคดีดิไอคอน แต่ทำไมไม่เห็นรัฐบาลแพทองธารเนี่ยเร่งรัดให้ตำรวจทำคดีทักษิณที่ไม่ติดคุก และทำไมไม่เร่งรัดให้ตำรวจสอบหาข้อเท็จจริงเรื่องทักษิณอยู่ที่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่จริง ทำไมครับ ทำไมไม่เร่งรัดให้นำหลักฐานต่างๆเนี่ยไปเปิดเผยกับสาธารณชนล่ะครับทำไมล่ะครับ ยิ่งเร่งรัดทำคดีดิไอคอนมากจนเกินพอดีเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งทำให้สังคมเกิดการตั้งคำถามกลับไปยังรัฐบาลว่าตกลงแล้วเนี่ยจงใจที่จะเบี่ยงประเด็นทางการเมืองหรือไม่ รัฐบาลกำลังจงใจหมกเม็ดเรื่องสำคัญสำคัญเพื่อให้สาธารณชนเลิกติดตามเรื่องสำคัญเหล่านั้นใช่หรือไม่ใช่ กลอุบายจงใจสร้างประเด็นอื่นๆขึ้นมาเพื่อเบี่ยงเบนหรือว่ากลบเกลื่อนประเด็นการเมืองสำคัญสำคัญเนี่ย เป็นกุศโลบายที่นักการเมืองนิยมใช้กันมาโดยตลอดนะครับ เพราะว่าสามารถทำให้สาธารณชนเลิกหรือว่าลดให้ความสนใจและก็เลิกจับตามองความไม่ปกติในทางการเมือง แล้วก็หันไปมองเรื่องอื่นๆที่จงใจถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการเบี่ยงประเด็น กลอุบายนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการสร้างเรื่องเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ คุณเฉลิมชัยบอกว่าสาธารณชนจะไม่มีการตั้งคำถามใดๆและจะไม่มีข้อสงสัยอะไรทั้งสิ้นถ้าหากว่าตำรวจไทยตั้งใจทำคดีอื่นๆให้รวดเร็วเหมือนกับคดีดิไอคอน แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยเราก็เห็นมาโดยตลอดนะครับว่าตำรวจไม่ได้ตั้งใจทำคดีสำคัญให้รวดเร็วเหมือนกับการทำคดีดิไอคอนเลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับจึงทำให้สังคมเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติของการเร่งรัดทำคดีนี้ ถามต่อไปครับว่าคดีกำนันนก คดีส่วยทางหลวง และก็เรื่องของพิสารวัฒนวงศ์คีรีซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย พิสารหนีหมายศาลคดีตากใบคดีนี้เรื่องราวนี้เป็นเรื่องสำคัญสำคัญตำรวจเร่งรัดทำคดีหรือไม่ล่ะครับ อันที่จริงเนี่ยต้องบอกว่ายังมีคนไทยอีกจำนวนไม่น้อยนะครับที่ถูกฉ้อโกงโดยขบวนการที่เรียกว่า Forex สาม ดี เรื่องทองแม่ตัก เรื่องนักการเมืองบุกรุกครอบครองพื้นที่ป่าสงวน เรื่องนักการเมืองทำผิดคดีอาญาแล้วก็อีกสารพัดเรื่อง ขอถามย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตำรวจได้เร่งรัดทำคดีเหล่านั้นเหมือนกับการเร่งรัดทำคดีดิไอคอนหรือเปล่าครับ ตำรวจต้องรู้ตัวไว้ด้วยนะครับว่าสาธารณชนเนี่ยเขามองการทำงานของตำรวจอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด มีหลายครั้งครับที่สาธารณชนไม่ไว้วางใจ มีหลายครั้งที่ไม่เชื่อมั่นกับการทำงานของตำรวจและก็มองว่าตำรวจเนี่ยทำคดีโดยมีใบสั่งในทางการเมือง เมื่อตำรวจถูกมองแบบนี้เนี่ยเลยทำให้สาธารณชนไม่ไว้วางใจการทำงานของตำรวจ แล้วก็มีคำถามด้วยนะครับว่าศาลไทยทำไมถึงเร่งรัดออกหมายจับบอสต่างๆของดิไอคอน และทำไมไม่เห็นเร่งรัดออกหมายจับนักการเมืองที่ทำผิดกฎหมายให้รวดเร็วบ้างนะครับ ประชาชนคนไทยเนี่ยอยากจะเห็นการเร่งทำงานทั้งโดยตำรวจและศาลเพื่อให้สังคมไทยเกิดความสงบสุข และคงจะเป็นเรื่องดีเยี่ยมสุดยอดกับสังคมไทยถ้าหากว่าตำรวจและศาลเร่งทำคดีต่างๆให้เหมือนกับที่ทำกับเหล่าบรรดาบอสทั้งหลายของดิไอคอนนั่นนะครับ